สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องสุทธิวัฒน์ทุกท่านนะครับเมื่อนี้ครับเปิดราคางัวนะครับเบาๆหนาคอก พิกัดนะครับบ้านเพียเผานะครับตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะครับบรรยากาศ อันนี้เพิ่นปลูกข้าวโพดขายน้ำมีข้าวโพดขายน้ำครับนี่ครับ เต็มพื้นที่เลยข้าวโพด บ่พอกินบ่พอขายเพิ่นว่านี่ครับข้าวโพด หลายแห่ง ขายดีผลิตบ่ทันเลย นี่ครับ เปิดราคางัวน้อยๆนะครับราคาประหยัดเอาเดี๋ยว มาคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวคุยกับน้องกันก่อนครับเจ้าของงัวเฮา
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผมนี่ครับโอ้นี่ครับ น้องซื้อหยังเนาะครับ
น้องเมฆครับ
รายงานตัวยังหน่อย
น้องเมฆครับ
น้องเมฆนะครับ บ้านเปียเผาเนาะ
ครับผม
บ้านเปียเผา ตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้เปิดแจ็คตัวน้อง
สามตัวครับ
เปิดราคาเบาๆสามตัว นะครับ เปิดราคางัวนะครับสำหรับท่านใดที่ตามหางัวหน่อยนะครับงัวสาวหน่อยไปเลี้ยง มีมีแม่สองผู้หนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับรวมเหล่นำนะครับ เอานี่แหละครับ ใครสนใจก็
เชื่องครับ
ยังมาพิจารณาเอาเนาะครับเนาะนะครับเชียงเชียงงัวหน่อยๆนะครับ เอาตัวแรกแหกมันเลยเนาะน้องเนาะสนเนาะ
ครับผม
นะครับ แม่สาวหน่อยครับตัวแรกแหกมันนะครับตัวแม่ นะครับกินยาเก่งนิสัยเชื่อง จับได้ไปได้เอาลองบ้างนะครับจับได้ไปได้นะครับ เงยหน้าบ่บ่เงยหน้าเลยตัวนี้นี่ครับ
กินหญ้าดีครับ
กินยาเก่ง
เชื่อง
นี่ครับ นี่ละไถงบหน่อยๆเอาแนวนี้ไปเลี้ยงก่อนนี่ครับอันนี้บ่ผ่านได้หอยครับเด้อนี่ครับ ของน้องเพิ่นขายเองนี่ครับตัวนี้นี่ครับ นี่กินเก่งนี่ครับ กินเก่งๆนี่ครับแม่สาวหน่อยประมาณบ่เกินสิบเดือนเนาะ
ครับผม
ประมาณเจ็ดแปดเดือน นี่ครับตัวนี้ นี่ครับหน้าตาเจ็ดเดือนเนาะ
เจ็ดเดือน ครับ
นี่ครับประมาณเจ็ดเดือนกินยาเก่ง นิสัยเชื่องนะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันก่อนนะครับรอบทิศทางเนาะมาทางนี้ก็ได้
มันเชื่องครับมันบ่ มันบ่ดื้อครับ
บ่ดื้อนะครับนิสัยดีเชื่องนะครับ นี่ครับลำตัวช่วงท้ายได้เบิ่งถ่ายให้นี่ครับ เครื่องอมหรือเครื่องในอะไรหน่อยนี่นี่ครับ เครื่องอมจักหน่อย เครื่องอมจักหน่อยนะครับ สูงกับประมาณเมตรยี่สิบ ยี่สิบห้าบ่เกินนี่ ตัวนี้เปิดไว้ได้ท่านน้อง สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อย
ครับผม
นะครับ
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้นะครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับตัวนี้ นะครับเรียบเปิ้ลหน้าตาขาแข็ง เอาตัวนี้นะครับต่อรองเอานี่ครับ นิสัยเชื่องกินง่ายนี่ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮานี่ครับ นี่แม่นี่นี่ครับ แม่สาวน้อยเดี๋ยวเบิ่งแม่อีกตัวใดตัวแม่ตัวคุณบ่
เอาเอาตัวแม่ก่อนครับ
ตัวแม่ก่อนนี่ครับ พูด ขอโพดเพิ่น
ซาโรลิ
ชาโลเล่นะครับเอาแม่สาวน้อยเนาะ
ครับผม
นี่ครับแม่สาวน้อย แม่นี่ว่าไปไรไปไหนเนาะ
หมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับแม่สาวน้อย สาวเล่นี่ครับ เลือดสูง ขนปุยขนาดเลยนะครับ
ครับเลือดสูงครับ
อันนี้ช่วงท้ายนะครับกินเก่งด้วยกัน สาวเล่สาวน้อยเปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับแม่นี่ นะครับหน้าตา ใครอยู่หรอกของกินหลายอยู่
ครับผม
<laughs> นี่ครับหญ้าหลายนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับแม่สาวเล่สูงกับประมาณเมตร เมตรกว่าๆเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับหน้าตา ยิ้มไว้ละนะครับนิ่งไว้นะครับ เอาหัดสนตะไคร้ไหมหูดีตัวนี้ก็ได้นิสัยดี
เป็นหูอยู่ครับ
พอไปเลี้ยงอยู่ครับนี่ครับราคาบ่แพงแห้ง อีกบ่โดนครับ ใหญ่นะครับ ไปกินอาหารเก่งๆนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้าย ตัวนี้เทิกเล่เนาะ
ครับผม
อืม
ขาไงครับ
แข้งขาใหญ่ โอ้มันติดตัวเลือดดีๆครับ
เลือดเลือดร้อยฮะมันส่ง
เลือดสูงจังหน่อยนี่ครับเลือดสูงอยู่
เลือดสูงครับ
นี่ครับเบิ้งเนื้อหนังสีสันเหมาะขุนอีกตัวหนึ่งเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อรองได้เนาะ
ครับผม
นี่ครับเอาแล้วแต่ไผหมักนะครับเด้อต่อรองเอานะครับตัวนี้ เป็นเทิกเล่เหมาะขุนนะครับ
สายคุณเลยครับ
สายขุนแข้งขาใหญ่ๆนะครับหน้าตา อืมนี่แหละครับรอบทิศทาง นี่ครับ ลำตัวเนื้อหนัง นี่ครับห้องไว้เศร้าหานะครับตัวนี้ คุณ <laughs> กินมาลากิน นี่ครับปล่อยมันกินยังหน่อยนะครับ สายเหนือสายขุนสูงกับประมาณเมตร กว่าๆกันนะครับ เทึกเทึกหน่อย นะครับแต่ว่าเลือดสูงดีตัวนี้นะครับ เอาหลอบทิศทางจังหน่อย แต่ว่าข้าวโพดอุดมสมบูรณ์แห้งเนาะข้าวโพดเนาะ
ครับผมครับผม ขายสิบ
เท่าไรอยู่นี่
สิบเจ็ดมัดร้อย
ตัวนี้สิบเจ็ดมัดร้อยเนาะ
ครับ
ไผมากกะ เขามาเอาอยู่สวนเลยก็ได้ อยู่สวนไม่มีราคาพิเศษบ่อยู่ในสวน
ของเพิ่นของเพิ่นครับ
บ่ <laughs> จะมาคุยเอา
ครับนี่ก็สวนของเพิ่น
อืม
ซื้อกำลังปลูกอีกกำลังปลูกอีก
กำลังปลูกเสริมอีกโอ้
ครับผม
อยู่นี่อันปลูกข้าวโพดให้ชัดหลายเนาะ นี่ครับเอาฝากเบอร์โทรไปแน่นอน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหก
หกหกหก
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์ น้องเมฆเนาะ
ครับผม
เอาครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผมนี่ครับ เอานี่แหละครับสำหรับท่านใดที่ตามหา งัวน้อยๆนะครับราคาประหยัดไปเลี้ยงนะครับมือไม้ฮัดเลี้ยงเขาก็เอารุ่นนี้ไปเลี้ยงก้อนก็ได้ ไปเลี้ยงเบิ้งนี่ครับ เอาโอเคครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับ เอา จากลากันเพียงสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ